เรื่องจริงผ่านจอ The Series
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังอุปัสโมสุโข
ผมขับรถไปตามงานครับผมไป
เห็นพวกหมาแมวโดนรถชนตายอะไรประมาณเนี้ยครับ
หรือว่าเป็นอะไรเสียชีวิตข้างถนนนะครับ
เก็บกันมา
ผมก็ทำเตาเล็กๆมาก่อน แล้วก็เก็บมาเผา ถ้าเป็นหมาแมวข้างทางเผาฟรีครับ หมาแมวจรเผาให้ฟรีครับ
สองวัยรุ่นใจบุญจิตสาธารณะอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง มีความรักความเมตตาต่อสัตว์ ผุดแนวคิดกำจัดร่างที่ไร้วิญญาณของเพื่อนร่วมโลกสี่ขา ที่เสียชีวิตตามข้างถนน นำมาทำการฌาปนกิจ ส่งวิญญาณให้ไปสู่ภูมิภพเฉกเช่นมนุษย์อย่างเรา
ผมทำสัปเหร่อครับ
ตอนนี้มีอาชีพเป็นสัปเหร่อแล้วก็รับจ้างตัดไม้ครับผม มี2อาชีพ ที่เริ่มเป็นสัปเหร่อมา ผมถ้ารวมๆแล้วก็ประมาณ10ปี ทำมาตั้งแต่7ขวบตอนนี้อายุ18คนละวัดครับผมอยู่วัดโพธิวงศ์อยู่ในเมืองอ่างทอง คือเป็นเพื่อนกัน ตอนเป็นสัปเหร่อก็คือว่าไปเจอกัน แบบว่าวัดผมมีงานเขาก็จะไปเที่ยวหา
สองเกลอเพื่อนสัปเหร่อช่วยกันสร้างเตาเผาศพตามกำลังเท่าที่มีเพื่อเผากำจัดร่างสัตว์ไร้ญาติอย่างเหมาะสม
บางทีขี่รถไปทำศพต่างที่นะครับก็เห็นพวกหมาแมวโดนรถชนตายอะไรประมาณนี้ครับ ก็เก็บกันมา หาที่เผากันมันเริ่มแรกก็ ตั้งเป็นแบบว่าเอาเหมือนกองฟอนนะครับแล้วก็มาเผากัน ก็เลยมีความคิดกันก็เลยคุยกันว่า หาอิฐหาปูนมาก่อเตากันดีไหม ก็คุยกันก็ มาเริ่มก่อจากเตาเล็กๆครับ ก่อเตาเล็กๆแล้วก็ ทำมาเรื่อยๆมัน พอนั่นฝนตกเพราะว่าทีแรกใช้ดินก่อ พอฝนตกปุ๊บมันดินมันก็ไหล เตาก็พังก็เลยหางบกันมาทำเตาใหญ่นะครับ ใช้เป็นปูน ใช้ปูนก่อ
ก็ทำกับเพื่อน2คน งบประมาณตัวเองมั่งแล้วก็มีคนร่วมบริจาคมามั่งครับ ผมไปดูที่อื่นมา ครับ ที่อื่นแต่ของเขามันเป็นเตาพวกเตาน้ำมันเตาไฟฟ้า อันนั้นจะมีค่าใช้จ่าย
หลายคนที่รับรู้เรื่องราวการทำความดีมีเมตตาของทั้งสอง ต่างก็ชื่นชมให้การสนับสนุน เพราะสถานที่ฌาปนกิจสัตว์ค่อนข้างมีค่าใช้จ่ายสูง และหาได้ยากตามต่างจังหวัด
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาชิตวานิรุตตันติเตสังอุปสโมสุโข
บางทีเห็นหมาแมวมันนอนตายตามข้างถนนข้างทางอะไรประมาณนี้ครับเวลารถโดนรถชนเนี่ยเห็นแล้วมันก็อุจจาตาเนาะพี่บางทีมันแบบว่าเน่าเหม็นตามข้างทางเนี่ย ใครขี่รถผ่านไปผ่านมาได้กลิ่นมันก็ คือว่าคนเรามันได้กลิ่นอะไรพวกนี้มันก็ยังไง บอกไม่ถูกกันเนาะ
ดีกว่าเราไปทิ้งอยู่ข้างทาง ให้มันเหม็นเน่า เราเลยเอามาเผาดีกว่าครับ
เผาให้ดีหน่อย จะได้ไม่มีกลิ่นเน่าเหม็นให้รบกวนชาวบ้านนะ
อยากช่วยเหลือพวก หมาแมว
ตอนนี้เผาไปกี่ตัวแล้ว
โอ้ตอนนี้นับไม่ถ้วนแล้วครับเพราะว่า ตั้งแต่เผามาก็หลายปีแล้วครับ ประมาณ 3-4 ปีแล้ว
การเผาศพฟรีเพื่อสัตว์ไร้ญาติของเฟลมและน้องมิกซ์ ถูกเล่าออกไปปากต่อปาก ก็มีหลายคนที่ไม่รู้จะจัดการกับสัตว์เลี้ยงที่ตายไปแล้วยังไง รวมไปถึงเหล่าคนรักหมารักแมวนำร่างสัตว์เลี้ยงแสนรักของตน มาให้ทั้งสองช่วยทำการฌาปนกิจส่งวิญญาณ
มองไม่เห็นอะ
ทีนี้ มีคนมาเผาเยอะ เราเมื่อก่อนเป็นเตาสีฟ้านะครับฝั่งนี้ ทำมาได้ประมาณ2 ปี แล้วก็เลยทำใหญ่เพราะว่ามาเผาเยอะจัดวันหนึ่ง2-3 ตัวมีครับ
แล้วเขารู้ได้ไงครับว่าเรารับเผา
คนส่วนมากเมื่อก่อนจะเป็นแถวบ้านเอามาเผา เดี๋ยวนี้ก็ บางทีก็ตามอ่างทองตาม ต่างจังหวัดก็มาเผา บางคนแถวบ้านก็โทรให้ไปเอามาเผาให้ก็มีครับ
น้องเฟรมและน้องมิกซ์ ใช้เวลาว่างจากงานสัปเหร่อสละเวลามามอบวาระสุดท้ายให้กับเพื่อนสี่ขา การฌาปนกิจสัตว์ทำได้ด้วยความเรียบง่ายไม่ได้มีพิธีการมากมายยุ่งยากเหมือนกับมนุษย์ แต่ถ้าใครอยากจะได้แบบไหนทั้งสองก็จัดหาให้ได้
แล้วแต่เจ้าของหมาแมวครับว่าเขามีความประสงค์อยากจะนิมนต์พระมาบังสุกุลหรือว่าจะนิมนต์พระสวดอะไรประมาณนี้ครับก็แล้วแต่เจ้าของหมาแมว
เผาเสร็จแล้วบางคนก็รับกระดูกไปบางคนไม่ได้รับไปแล้วก็ เอากระดูกส่วนนั้นไปลอยอังคารให้ครับส่วนใหญ่เป็นน้องหมาน้องแมวครับ
เคยเผาอะไรแปลกๆไหมครับ
ก็มีกระต่ายก็มีครับ
เขาได้บอกเราไหมว่าทำไมเขาถึงอยากมาให้เราเผาให้ คนที่เขามาให้เผา
เขา ไม่อยากขุดฝังเขาอยากเอามาเผา มองเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยฝังกันแล้วครับ ส่วนใหญ่จะเอามาเผา
ไม่ว่าคนหรือสัตว์ ทุกชีวิตล้วนแล้วมีคุณค่า นอกจากทั้งสองจะจัดการกับซากสัตว์ไม่ให้เน่าเหม็นแล้วสิ่งที่เหลือเพียงเท่ากระดูกพวกเขายังให้ความสำคัญ นำไปลอยอังคารอย่างเรียบง่าย
ครับเผามาติดต่อได้ที่วัดวันอุทิศเลยครับตำบลไผ่ดำพัฒนา อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองครับ
เบอร์ติดต่อก็ 0985483896 ครับ
แย่
ค่าใช้จ่ายในการเผาแล้วแต่ครับ แล้วแต่จะร่วมทำบุญซื้อถ่านซื้อน้ำมันแล้วแต่ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเขา เจอหมาแมวข้างทางเขาเอามาให้เราอย่างเงี้ยเรา
บอกได้เลยเอามาได้เลยครับ ถ้าเป็นหมาแมวข้างทางเผาฟรีครับ หมาแมวจรเผาให้ฟรีครับ
โทรมาไปรับเราก็ไปรับ
รับครับถ้าในพื้นที่นะครับ
การไม่เพิกเฉยหรือมองข้ามสรรพสัตว์ทั้งหลายของเขาทั้งสอง ถือว่าเป็นการทำความดีอีกหนึ่งรูปแบบครับ ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไร แต่อย่างน้อยๆพวกเขา ก็ช่วยให้ชีวิตเล็กๆหลายชีวิต ได้จากโลกนี้ไปอย่างสมศักดิ์ศรีครับ เรื่องจริงที่คิดถึง ฝ้ายใช้เท้าแต่งหน้า